นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว
เสียงเสียง
พระนครศรีอยุธยา คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อพี่น้องอยุธยาและคนไทยทุกคนครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมหมอชลน่าน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง ชาวอยุธยาที่เคารพทุกท่านที่เมตตาพรรคเพื่อไทยอย่างล้นพ้นครับ พี่น้องครับ ทำไม อยุธยา และพรรคเพื่อไทยต้องคิดใหญ่ ไม่คิดใหญ่ไม่ได้ครับพี่น้อง หลังจากที่พวกเราถูกแย่งอำนาจถูกยึดอำนาจไป แปดปีเศษๆที่ผ่านมา ประเทศชาติย่ำแย่ พี่น้องประชาชนอดอยากศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถูกลดทอนต่ำเตี้ย ลูกหลานถูกจับกุมคุมขังโดยไร้เหตุผล ถ้าปล่อยไว้ไม่คิดใหญ่ พี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสฟื้นประเทศชาติไม่มีโอกาสเจริญเติบโตครับ จำเป็นจริงๆครับพี่น้อง จำเป็นต้องคิดใหญ่ คิดใหญ่เรื่องแรก เราต้องเอาเหตุเอาต้นเหตุของความย่ำแย่ทั้งหลายทั้งปวงออกจากประเทศนี้ไปก่อน ประเทศนี้ มันย่ำแย่เพราะมันมีคำว่าสามปอมาก่อมายึดอำนาจและสืบทอดอำนาจ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอแรงพวกเราเอาสามปอกลับบ้านไป สิบสี่พฤษภาคมครับพี่น้อง แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเป็นเวลาของพวกเรา เอาสามปอกลับบ้านพี่น้องไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องกระทืบไม่ต้องไล่ เข้าไปในคูหาจับปากกามากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคยกจังหวัดทั้งห้าเขต นี่คือบันไดขั้นแรกที่ ผมเอง ต้องขอจับมือกับพี่น้องอย่างจริงๆเพื่อคิดใหญ่ คิดใหญ่ครั้งนี้จะสำเร็จได้ครับ พี่น้องครับ อยุธยาต้องรวมเป็นหนึ่ง เราแบ่งใจให้ใครไม่ได้อีกแล้ว ผลการสำรวจบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบเสียง จากการเลือกตั้งครั้งนี้ พี่น้องครับ แม้ได้สองร้อยหกสิบเสียง เมื่อวาน มีพรรคการเมืองสองพรรคแอบไปนั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ เจตนาถ่ายรูปออกมาโชว์บอกว่าจะจับมือกันตั้งรัฐบาลสองร้อยสามเสียง จริงๆไม่อยากจะพูดถึงพรรคการเมืองอื่นครับ เพราะมันกระดากปาก แต่จำเป็นจริงๆ ข้อเท็จจริงมันปรากฏว่า พรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยไปจับมือกันตั้งรัฐบาลขณะที่พี่น้องประชาชนยังไม่มอบอำนาจให้ บอกว่าจะจับมือกันสี่พรรค พลังประชารัฐภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์ได้สองร้อยสามเสียงก็ตั้งรัฐบาลได้พี่น้องเอาไหมครับ เอาไหม ถ้าไม่เอาสิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ ภารกิจแรกครับ เรามีของดีให้พี่น้องช่วยกัน ผ่านการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยภูมิใจครับเรามีตัวแทนอาสามารับใช้พี่น้องเขตเลือกตั้งที่หนึ่งครับ ของจริง ไม่ใช่กล่องสุ่ม กล่องของจริงจับต้องได้ทำงานรับใช้พี่น้อง ได้ทันทีหลังจากเลือกตั้งกล่องอนบอารีวงศ์สกุลครับ เป็นความหวังของพรรคเพื่อไทยเรา ที่จะมาเปลี่ยนแปลง ที่จะมาเปลี่ยนใจพี่น้องชาวอยุธยาว่าเพื่อไทยเรามาเราพร้อมแล้ว เขตเลือกตั้งที่สองครับ เราจำเป็นจริงๆครับสสของเรา อยู่กับเรามาตลอด ตั้งแต่สมัยคุณพ่อ แต่สุดท้ายเขาก็ไปจากเราพี่น้องช่วยปรบมือส่งเขาไปดีหน่อยครับ เรามีของใหม่มาทดแทนครับ ใจถึงพึ่งได้ลุยตลอด สุรเชษฐ์ชัยโกศลครับ พี่น้องครับ ไม่ต้องเสียใจครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอยุธยาด้วยตอกย้ำสำหรับความมั่นใจ เรามาสุ่มสำรวจดู ผลปรากฏว่าพี่น้องอยุธยาเขตสองเทใจให้สุรเชษฐ์ชนะขาดลอยครับพี่น้อง พี่น้องครับเขตเลือกตั้งที่สาม แม้จะเป็นผู้อาวุโส มีประสบการณ์ยังมีใจอาสารับใช้พี่น้องฝากไว้ในอ้อมใจ องอาจ วชิระพงศ์ครับ ผู้อาวุโสของเราครับ แม้ท่านจะมีความอาวุโสแต่ยังมีจิตใจมุ่งมั่นที่จะดูแลรักษา ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพี่น้องต่อไป เขตเลือกตั้งที่สี่ครับคนหนุ่มไฟแรง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสจแบงค์อาทิตย์ภาคอินทรีย์ เอาเสียงเสียงเสียงพี่แบงค์หน่อยครับ เสียงพี่แบงค์หน่อยครับ พี่น้องครับเขตนี้สู้หนัก เขตนี้สู้หนักครับ อารัก แบงค์เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ พี่น้องที่เคารพ เขตเลือกตั้งที่ห้า อยุธยาเราได้เพิ่มมาห้าเขต ในนามพรรคเพื่อไทยครับต้องกราบขอบพระคุณในการเลือกตั้งมาปีหกสองพี่น้องช่วยสนับสนุนเพื่อไทย มาสองเขต เขตเลือกตั้งที่สองที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่และอีกท่านหนึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทยเรา ยุบสภาเป็นอดีตสสเหมือนคุณหมอสสรักชินทัศน์ไกรเดชา รักไหมครับ ถ้ารักรักขอเสียงหน่อย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยุธยาตัดสินใจมอบหมายความไว้วางใจ ผ่าน ผู้สมัครรับเลือกตั้งเราห้าเขตสิ่งที่เราจะได้ เรื่องต่อไปครับ พี่น้อง ในวันที่ห้าเมษายน พรรคเพื่อไทยเราจะประกาศ ผู้ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยสามรายชื่อ บนเวทีนี้ มีอยู่สองท่าน ที่ไปทุกเวทีพี่น้องประชาชนจะส่งเสียงบอกกล่าวและเรียกร้อง มาอยุธยา ก่อนมาถึงวันที่ห้าที่คุณหมอฐานะเป็นประธาน จะตัดสินใจเลือกในคณะกรรมการบริหารจะขอฟังเสียงหน่อยนะครับว่า สองท่านนี้พี่น้องสนับสนุนหรือไม่อย่างไร คนแรก เป็นแก้วตาดวงใจ เป็น ดี เอ็น เอ เป็นสายเลือดของนายกที่อยู่แดนไกลที่พวกเรารักมากที่สุด คุณอิงแพทองธารชินวัตรครับ ใครต้องการให้คุณอิง มาเป็นแคนดิเดตนายกและถูกเสนอชื่อไปเป็นนายกขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เหมือนเสียงทั่วประเทศครับ ผลการสำรวจ ของนิด้าโพล ออกมาล่าสุดนำลิ้วครับ ทิ้งที่สอง สองช่วงตัว คุณอิงแพทองธารชินวัตรอีกท่านหนึ่งครับอาสามาแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องปากเรื่องท้องให้กับพี่น้องประชาชน เศรษฐามาพาพวกเราไปเป็นเศรษฐีคุณเนตรเศรษฐาทวีสินครับ ออกไปแล้ว คุณโอปอบอกว่าติดแฮชแท็ก เศรษฐามา พาพวกเราไปเป็นเศรษฐี ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องหนักจริงๆครับพี่น้อง ใครต้องการให้คุณเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย ขอบพระคุณครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยวันที่ห้าน่าจะมีทั้งสองชื่อครับ แต่เราจะประกาศทั้งสาม เพราะฉะนั้นวันที่สิบสี่พฤษภาถ้าต้องการให้คุณอิงแพทองธารคุณเศรษฐาทวีสินเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเอานโยบายดีๆกลับคืนสู่พี่น้องเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ พี่น้องครับ แฟนคลับสุรเชษฐ์นะครับ ชนะแน่ชนะแน่สุรเชษฐ์ชนะแน่นอน พี่น้องครับวันที่สิบสี่พฤษภา นอกจาก เอาอำนาจพวกเราคืนมาแล้ว เราจะได้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่เรามีความมั่นใจในความรู้ความสามารถแล้ว เรา จะได้ในสิ่งที่พวกเราต้องการที่สุด คือนโยบายที่เป็นประชาธิปไตยกินได้ของพรรคเพื่อไทยครับ พี่น้องชาวอยุธยา ผมไปดูสถิตินะครับ รายได้ของจังหวัดสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย รองมาจาก จังหวัด ระยอง แต่รายได้ต่อหัวพวกเราเป็นอันดับที่หก ตีตัวเลขกลมๆครับต่อปี สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีสวัสดีเศรษฐีอยุธยาครับ จริงๆไม่ต้องพูดถึง สองหมื่น บาทเลยเนาะ เมื่อสักครู่คุณนิดพูดถึง สองหมื่น บาทต่อครอบครัว คุณหมอก็เลยไปเปิดข้อมูลดูบอกว่าพี่น้องชาวอยุธยาหนึ่งคนมีรายได้ต่อหัว สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อคนต่อปี ขอยกมือคนเป็นเศรษฐี สี่แสนเก้าหมื่น หน่อยครับ ขอยกมือดูว่าใครมีรายได้น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อครอบครัวบ้างครับ สี่แสนเก้า ก็เอา สองหมื่น ต่ำกว่าก็เอา พี่น้องครับ นั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ตัวเลขบอกว่าพี่น้องได้ สี่แสนเก้า แล้วในครอบครัวเราทำไมมันต่ำกว่า สองหมื่น แล้วมันอยู่กับใคร มันอยู่กับชาวอยุธยาจริงหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยเราเห็นปัญหานี้ครับ เข้ามาพี่น้องต้องมีรายได้ แรงงานในอยุธยาเยอะไปหมดครับ ค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยเอาไปเลยครับ ลูกหลานพวกเราจบปริญญาตรีเข้างานเดือนละ สองหมื่นห้าพัน เอาไหม เอาไปเลยพี่น้อง ครัวเรือนมีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น เติมให้ สองหมื่น นะไหมครับ ใครอายุสิบหกคุณนิดบอกว่าเตรียมตัวเตรียมใจไม่ต้องซื้อกระเป๋าให้มันตุง แต่เราจะมีกระเป๋าตังค์ดิจิตอลเพราะยุคนี้ยุคดิจิตอลเราเติมสตังค์ดิจิตอลไปในกระเป๋าท่าน ใช้ภายในหกเดือนรัศมีสี่กิโลสี่กิโลสี่กิโลจากบ้านท่าน เพื่อเป็นการกระตุ้นกระตุกเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้พวกเราลืมตาอ้าปากได้ครับพี่น้อง อยู่ที่ไหนจ่ายที่นั่น ห้ามเอาไปจ่ายที่อื่นเกินสี่กิโลไปถ้าท่านจะไปใช้มันจะบอกว่าตัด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 มันจะใช้ไม่ได้ขยับมาอยู่ในสี่กิโลมันบอกเปิดเปิดเปิดรูดเปิดเปิดเกินหกเดือนท่านลืมเอาไปใช้มันบอกตัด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 แต่ใช้ภายในห้าเดือนมันบอกเปิดเปิดเปิดกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เอาพวกเราออกจากห้อง ไอ ซี ยู ให้ได้ครับพี่น้องพี่น้องที่เคารพใครมีบัตรสามสิบบาทบ้าง มีแต่ใช้ไม่ได้ หนำซ้ำต้องไปรอคิวนานปวดหัวไปได้กระเพาะกลับมา สามสิบบาทยุคใหม่พี่น้องไร้ปัญหาไร้ข้อกังวล เราเปลี่ยนระบบเรายกระดับบัตรประชาชนใบเดียวใช้ได้ทุกที่ครับพี่น้อง ไม่ต้องรอคิว จองคิวไว้เลย ไม่ต้องรอยามารับยาร้านขายยาข้างบ้าน ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวตรวจอุจจาระไม่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลตรวจห้องแลบข้างบ้านส่งข้อมูลให้คุณหมอในบนคลาวด์เราจะเปลี่ยนระบบให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพเป็นนายประกันตามจ่ายพวกเราทุกที่ครับเอาไหมครับ นี่คือตัวอย่างที่ พวกเราตัดสินใจในวันที่สิบสี่แล้วเราจะได้สิ่งที่พวกเราต้องการ อยุธยาต้องการเปลี่ยนไหมครับ ต้องการเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนเทใจมาให้เพื่อไทยเข้าคูหากาทั้งคนทั้งพรรคยกจังหวัดแลนด์สไลด์ทั้งจังหวัดครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสสนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
พี่น้องฟังนโยบายแล้วชอบไม่ชอบ เลือกไม่เลือก